เซร์คิโอ บุสเกตส์กองกลางกัปตันทีมชาติสเปนชุดลุยศึกยูโร 2020 มีผลตรวจเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นบวกขณะเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติทำให้ต้องออกจากแคมป์เก็บตัวกะทันหัน เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนสหพันธ์ฟุตบอลสเปนออกแถลงการณ์ว่าบุสเกตส์มีผลตรวจโควิดเป็นบวกในช่วงเช้าวันอาทิตย์ ขณะที่นักเตะคนอื่นๆในทีมผลตรวจเป็นลบโดยขณะนี้บุสเกตส์ได้ออกจากแคมป์ทีมชาติไปแล้ว ส่วนคนอื่นๆที่สัมผัสใกล้ชิดกับเขาต้องกักตัวและรอผลตรวจต่อไปโดยนักเตะในทีมจะแยกซ้อมเดี่ยวเพื่อเตรียมสภาพร่างกายก่อนลุยยูโรสำหรับสเปนมีคิวเตะนัดเปิดสนามกับสวีเดนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ ซึ่งกุนซือหลุยส์เอนริเก้มีเวลาถึงวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนในการตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นแทนบุสเกตต่อไป